ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวส่วนเล็กๆของสิ่งมีชีวิตในประเทศไทย หากกางแผนที่โลกออกมา ลากเส้นผ่ากลางตามแนวนอน นี่คือเส้นศูนย์สูตร แผ่นดินที่อยู่คาบเกี่ยวกับเส้นศูนย์สูตรบริเวณลุ่มน้ำอเมซอนในอเมริกาใต้ ลุ่มน้ำคองโกในแอฟริกา บางส่วนในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทย เป็นบริเวณป่าเขตร้อน ซึ่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพจำนวนมหาศาล ประเทศไทยจัดอยู่ในเขตร้อนชื้น ฝนตกชุก มีลมมรสุมพัดผ่าน อากาศอบอุ่นตลอดปี เหมาะแก่การดำรงชีพของพืชและสัตว์ ประเทศของเราจึงเป็นแหล่งรวมสิ่งมีชีวิตมากกว่าร้อยละหกสิบของสิ่งมีชีวิตบนผืนโลก
ประเทศไทยประกอบด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติ หก ชนิด ทำให้ประเทศไทยเป็นอีกแห่งหนึ่งในโลกที่มั่งคั่งด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศไทยมีอุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสาม แห่ง ได้รับการยกย่องเป็นอุทยานมรดกอาเซียน สี่ แห่ง คือกลุ่มหมู่เกาะอ่าวพังงา สุรินทร์และสิมิลัน แก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติ